นี่ฉันมีดอกไม้มาให้ เอาไปสิ เอ๊ะ อะไรติดหลังน่ะ ตะไคร่ ตะไคร่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตรงหลังเนี่ย เหม็น สวัสดีจ้า ฉันมีชื่อว่านางซ่อนดอกนะ วันนี้ฉันมีภารกิจ แทะเก้าอี้บั้งไฟพญานาค เออ เก้าอี้บั้งไฟพญานาค ไม่รู้จักอะดิ นี่นี่ พี่รู้จักเก้าอี้บั้งไฟพญานาคเปล่าอะ ฮะ อะไรนะพี่ อ้าว พี่คนเมื่อกี้หายไปไหนอะ ถ้าพี่ไม่พูดกับหนู หนูจะเอากระเป๋าใส่ย่า ทุบกระจกแตก หนึ่ง สอง สาม นี่แน่ สวัสดีจ้า ฉันชื่อว่านางซ่อนดอกนะ จริงๆ แล้ว ฉันเป็นคนสวนนั่นแหละ แต่มันเกี่ยวอะไรกับถอนเก้าอี้ก็ไม่รู้ เริ่มเกมมาเราก็ถอนตัวนี้เป็นตัวแรก ไม้รสช็อกโกแลต อร่อย ไปแทะตรงนู้นด้วยอีกอัน ทีนี้น่ะโคตรแซ่บ ทีนี้เป็นไม้ช็อกโกมิ้นท์ หิวแล้ว ไม้ช็อกโกมิ้นท์ อร่อย อันนี้ไม้รสสตรอเบอรี่ อร่อย ต่อไปอีกอันหนึ่ง ใกล้ถึงแล้ว ไม้รสชาเขียว อร่อย ไม่ต้องปั่นละเครื่องเคิ่งอะ แทะอย่างเดียว ต่อไปอีกอันหนึ่ง ไม้รสวานิลา ทำไมตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ย บอกนะว่า จุกโหด ต่อไป อันนี้ ไม้รสมะนาว แซ่บ บอกเลย โคตรแซ่บ ต่อไปที่จุกผีในตำนาน บอกเลยว่าตรงนี้ โคตรชอบจุก แล้วก็โดนนั่งเก้าอี้บ่อยด้วย ไม้รสกล้วย อร่อย ต่อไป เก้าอี้บั้งไฟพญานาคใต้ต้นตะเคียนอาถรรพ์ บอกเลยโคตรเด็ด อร่อย แซ่บๆ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมหัวใจเป็นสีม่วง <gasps> เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย อย่าตีกันเลยนะคะ ถือว่าซ่อนดอกขอ มันหายไปแล้ว แปลว่าเราก็แซบต่อได้ นี่แน่ โล่ป้องกันยันผีของพ่อ ทีนี้เราก็แทะต่อไม่สนลูกใคร <gasps> นะ นั่นมันคุณแม่สีเทา ทำไมคุณแม่ไปอยู่ข้างล่างล่ะแม่ หรือว่าแม่จะสู้ไม่ได้ เลยหนีเข้าไปอยู่ในใต้ดินเพื่อจะหลอกล่อเราให้เราติดกับอยู่ในนั้น
Hi. Okay.
แม่ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะแม่ แม่ แม่ยังอยู่ดีไหมคะแม่ อ้าว แม่หนีฉันเฉย อย่าบอกนะว่า แม่โกรธฉันที่ฉันไปขโมยผีเสื้อหลังบ้านแม่ หนูขอโทษค่ะแม่ หนูผิดไปแล้ว อ้าว เอ๊ะ หายไปไหน หนูผิดไปแล้ว อ้าว เอ๊ะ หายไปไหน แม่บิงลงไปข้างล่างเหรอแม่ ลงไปดูซิว่าอยู่ไหม ไม่อยู่ แม่บิงออกไปข้างนอก แม่นี่มันตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาทำคนเข้าใจผิดซะจริงๆเลย แม่เลิกงอนหนูเถอะค่ะ เดี๋ยวหนูเอาผีเสื้อมาคืน แม่มาตีหนูนี่แม่ ตีหนู ตีตรงนี้แหละ ตรงนี้เลย นี่ ทำไมไปโดนนางเท้าเร็วในตำนานล่ะแม่ แม่ แม่จะไปไหนอีกล่ะแม่ หรือว่าแม่อยากเล่นซ่อนหากับหนู ได้สิแม่ นี่แน่ หาหนูให้เจอ แม่ แม่ปล่อยหนู <laughs> เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว แม่ปล่อยลง ปล่อยลง นี่แน่ นี่แน่ สู้นักดิ้นในตำนานให้ได้สิ จะหลุดแล้ว จะหลุดแล้ว หลุดแล้ว เป็นไงล่ะแม่สีเทา เมื่อกี้หนูเก่งไหม หนูดิ้นหลุดอะ โอ้ย มันจะเอาให้ได้เลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วย หยุดค่ะ หยุด หยุดตีฉัน มันแค้นอะไรฉัน รอดแล้ว รอดแล้ว ไม่อยู่แล้ว มันไม่ปลอดภัย ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ผีทรงผีเสื้อนะค่อยคืน มันบินออกไปแล้วแม่ หนูลืมบอก หนีแม่ไปหาผู้ชายดีกว่า มาแล้ว ฉันเป็นอิสระแล้ว เย้ ในที่สุดประตูก็เปิดแล้วสินะ ก่อนไปหนูขอเต้นให้แม่ดูสักหนึ่งรอบ เจ๊ะ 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 เป็นไงล่ะแม่ ถ้าเปิดประตูได้แล้ว เราก็ไม่ควรรอโอกาสนี้ ไปแล้ว โห ตามมากันเต็มเลย